เกมเล่นกับเล่นเกมการ์ดปวดหัวมาก เกมการ์ดปวดหัวมากจริง
เอ้ยผมขอ
เล่นชื่อเกมการอะไรอ่ะ
ไม่เอาไม่ไป
โอ้
ไม่ไปไม่ไป
ๆไม่ไปเหมือนกันไม่ไปอย่างปวดหัวไม่เอาไม่ไป
ผมอยากคุยกับครูโบอะ
ใครจะไปก็ไปแต่หนูไม่ไป
ถ้าผมไม่ไปด้วยถ้าครูโบไม่ไป
แกมีอะไรกับฉัน
ไปก็ไปเลยหนูไม่ล้างหรอก
เฮ้ยหรือว่าเขาเป็นแคนาเดียนนะ เฮ้ยหรือเขาเป็นแคนาเดียน เพราะมันไวมากเลยนะ
ใช่เลย
มันไวเกินก่อนไหนเนี่ย
อะไรนะ
ผมรักครูโบ
จะมีซ้อนซ้อนหลายตัวไม่ได้นะ
ผมรักครูโบ
เจอศพตรงไหนคะ
หนูว่าไม่ใช่อ่ะ
ครูโบเป็นคนดี
ไหนใครเกิดแคนาดา
เจอศพตรงไหน
มีใครเกิดแคนาดาอีกไหมเนี่ย
เจอตรงนั้นอ่ะ ไอหน้าตำหนักอ่ะหน้ากระท่อมอ่ะ เจอมาเพราะเดินมาพร้อมกับสีฟ้า
ถามจริงนะมีคนชอบพูดด้วยเหรอ
เอาฟ้าพูดได้แล้ว
งั้นเราพู F F
รู้อะไรเลย
แล้วก็มาร์ติน แล้วก็ลองโบแสดงว่ามีมืออาชีพ
เราติดตามครูโบ
ได้ยินค่ะ คุณฟ้าอ่อนเดินผ่านใครบ้างคะ
ไปเดินสุกกันอยู่ พร้อมกับคุณสีด
พี่แหลม
เลยมัน
คนบ้านไหน
ใช่
จะมาบอกเอาวินาทีสุดท้ายมันไม่ได้นะคะ คุณค่ะ
คุณลัสเหรอ
ำแล้วคุณแทนนี้
เอ้าไม่ลงนรกไปวะ
โลก
ไม่ลงนรกไปอะ ดูคูโบรอยู่ ให้ดม ไม่เป็นไร ผมว่าน่ากลัวกว่าสีน้ำอีกจำไว้ด้วย
อืม ข้างนอกไม่มอง
ศพไหมเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีแรง
แย่ฉันสุด
ขอชนะสูตรมีชนะสูตรปะ
เฮ้ย
ชอบพี่นะน่าจะเป็นอีแรงนะเดินมาตามศพเลย
<laughs> ว่าสีเขียว
อ่ะฮะอ่ะฮะ
เดี๋ยวผมจัดการเอง
โอเคเข้าไป
โอเคโอเค
ก็ไปชันสูตรดิ
ดูดิ สีดำเป็นอะไร
กินศพ กินศพแม่ง แล้วเนี่ย
กด shift เราก็กด report
มันถ้าเกิดว่ามัน พอกด shift เสร็จมันจะมีเสียงเอฟเฟกต์อ่ะมันจะมีเสียงเอฟเฟกต์
กด
กด
ขึ้นมา
shift แล้วมันจะมีติ้งแล้วก็กด report เว้ย
ใช่ เฮ้ย เฮ้ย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 
อืม
มีฆาตกรมี
โอ้ย
ติ้งยัง
ฆาตกร มีคนกดซ้ำ
กดมีดยัง
report ยัง
เฮ้ย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
โอเคกด R เลย
มีเรามี
report เลย report เลย
เรามีกันอยู่ห้าคน
เดี๋ยวมันจะขึ้นที่หน้าหลักหน้าแชท สีดำเป็นอะไรคะ
มามามาเว้ยผมไม่อยากให้ทุกคนสงสัยลุงตู่ผมอยากให้ทุกคนสงสัยสีเหลืองคุณเอฟแล้วก็ผม
ลุงตู่เป็นแคน
แล้วก็ครูโบแล้วก็สี
เมื่อกี้คุณรัฐอ่ะ
เขียวเป็นฆาตกร
คุณรัฐอะบอกสีเขียวว่าเป็นอะไรก่อนที่เราจะปาดถามคุณชอบเลย คุณรัฐเป็นอะไรคะ
คุณรัฐไปแล้วฮะชอบ
ดูที่ชื่อมัน
เขากดซับนะ
เนี่ยมันตอน
อ๋อ
บอกเลย
ประชุมน่ะคุณดูที่ชื่อเขาตอนนี้น่ะ
คือมัน
อืม
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
ไม่ใช่แล้ว แล้วผมมาติดอยู่ข้างในแล้วคุณนายไปไหนไม่รู้ผมเป็นประตู
เดี๋ยวใครแล้ว
คุณเอฟลองเสียงปะ
เอ้าคุณโบ
โหวตเลยโหวตสีเหลือง
คนเลยนะปี
คน
เดียว
คุณโบคุณโบ
ไม่ได้ปิดเลยอะไร
คะ
คนที่แบบเราคุมตายไปแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วใครปาดคุณรัฐอะสารเตี้ยเหรอ
ใช่สันเตี้ยสันเตี้ย
เราเองเป็นสารเตี้ย
ปาดนะเมื่อกี้แบบ
ใช่
เออ
ไม่เราอะสันเตี้ย
ถ้าสมมติเราตายช่วย ปาดคุณชอบนะด้วยนะชอบพี่นะน่าสงสัย
แล้วผมไม่ได้ปิดประ
เพราะว่านะชอบพี่นะน่าจะเป็นอีแรง
อืม ใช่ปะเนี่ยเออมันจริงๆวะ เจ็ดโลก
คุณโบตายแล้ว
เฮ้ย
อ้าวน้องนึกจบไม่ใช่เหรอ
ลุงก็คือ
เออ
เดี๋ยว
ก็ไม่ใจสามอ่ะ
ลุง
โอ้ส้มคุณส้มปาดตะกี้เนี่ยเชื่อผม คุณโบ
คุณนี่รู้หมดทุกอย่างเลยนะว่าใคร
ลุงตู้เป็นแคนาเดียนปะ
ใช่ก็รู้สิ ไม่ลุงตู้ไม่ได้เป็นคุณโบ
เนี่ ย
ใช่ปะ
ครูโบเชื่อผมครูโบ
ไม่ไม่
ลุงตู้เป็นอะไร
ลุงตู่เขาเป็นฆาตกรเชื่อผมเขาปาดใช่เขาเป็น
เป็นเป็ดนี่แหละ
อ่าโอเค
เป็ด
ใช่ใช่ต้องเชื่อเขาก็รู้น่ะ
เชื่อผม ใช่ผมรู้ผมรู้
ใช่ใช่
เอาจริงๆไม่เถียงเลยเหรอ ถ้าเถียง
ไม่เถียงนะ
ไม่พี่พี่พี่
เราเชื่อนะลุงตู้เราเชื่อลุงตู้มากกว่าด้วยนะเนี่ย
ไม่พี่เชื่อผมเถอะครูโบ
เออ ใช่ต้องเชื่อเขาน่ะเขาพูดเยอะน่ะ
อยากให้ประวัติศาสตร์มันช้ำรอยเหมือนเมื่อตอนที่แล้วที่คุณไม่เชื่อผม
ผมรู้น่ะ ใช่ใช่
ใช่
ก็เธอชอบสืบมั่ว
ต้องเชื่อเขา
<laughs>
<laughs>
อยากชนะ
ไม่ได้ลอง
เดี๋ยวก็คือมันมีสามศพได้ไงวะ
เพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร ก็ใช่
ไม่มีไม่มี
ไม่ยอม
ไม่เราอ่ะไปฆ่าคนคนหนึ่งเราฆ่าคุณนมสดเสร็จแล้วเราก็ตายตามแล้วก็มี
มา
ใช
คนหนึ่ง่ที่เป็นนักชันสูตรตายตามด้วย
สีเหลืองคือแบบไม่เห็นใจเราเลยเว้ยคือเรากำลังร้องเพลงอยู่ยังไม่จบเพลงด้วย
เราก็ไม่ป่านกับคนนั้นน่ะไม่เข้าใจ
แล้วก็มาปาดเราทำไมไม่เข้าใจเลยจริงๆอ่ะเราผิดตรงไหนหรอ
ใช่ กำลังฟัง แจมร้องเพลงเลยนะ
น้องนมสดเราขอโทษนะ
พี่ครูโบครับ
เออนมสด
พี่ยังไม่ได้ตอบคำถามผมเลยอะ พี่อยู่จังหวัดอะไรพี่ครูโบ
นี่อยู่กรุงเทพค่ะ
พี่อยู่จังหวัดอะไร อายุเท่าไหร่พี่อายุเท่าไหร่
เอ้ย
เอิมแลมโบ้จะนอนยังอ่ะ
ยังอะยังเล่นเล่นได้อะวันหยุดอะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะนอน
ฉันอายุ 36
ผมไปแล้วผมไป
โอ้
ว่า
เล่น LL แล้วผมจะไปแตะเลย
ดีว่าผมชอบผมชอบ
เรา
รู้
แบบว่า
โอ้
โบ
วันนี้
เออฉันไปฮะว่าเออเดี๋ยวเราเจอกันนะ
เดี๋ยวว่างๆเจอกันนะ
ผมเรียก คุณโบคุณโบ
จะไปแล้วเหรอ
คะคะเดี๋ยวจะไปดู HRK อะค่ะ
ผมเรียกคุณ
ไม่อาเคอีกแล้วเลย
โอ้โหดูไปเล่นไปก็ได้
ว่าคุณว่าคุณหรือพี่ไม่ได้แล้วอ่ะ
ไลฟ์อะไรนะวันนี้น่ะ
คุณนี่แบบ
ใช่
ของคุณ
เอกเขาไลฟ์อะไรน่ะ
ผมขอโทษนะแต่ของคุณนี่รุ่นป้าแล้วนะ
ต้องเรียกป้าโบ
ก็มีก็ทุกคนเรียกเราว่าป้าโบหมดเลยนะ
ใช่ฮะ
ในที่นี้ทุกคนเรียกเรา
จริงเหรอ ก็เรียกคุณ โบเดี๋ยววะ
เฮ้ย
ข้าต้องการสีนี้มาต้องนานแล้วไอ้สุด
คนดี โอเค ผมไปหน่อยสิ ผมจะใช้มีดผ่าตัดในการตรวจสอบ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรเกมอะไรนะคุณโบ
เดี๋ยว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 
อะไรเกมอะไรนะ เอ๊ะ
ด้านนี้ด้านนี้
ในสุดข้าได้พลังนี้มา
ก็
อุ้ย
พลัง
โอ้ผมดีใจมากเหลืองตายโอ้โหผมไม่เคยดีใจอย่างนี้มาก่อน
เจ้า ใช่แล้วคุณเอม
ด้านนี้
เราคือพวกเดียวกัน
ตัวร้าย
คุณโบผมถามจริงนะ มีแต่คนเรียกว่าป้าเหรอ
เราเป็นป้าจริงเรา36แล้ว
ใช่
อืม
เจอพลังของหลังของเข้าไป
แล้ว เราก็ไม่รู้แล้วเราเรียกคุณมาโดยตลอดเลย
ใครฆ่าคุณแจมวะ
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะ
สงสารเขียวอ่อนมากเลย
ใช่ผมเพิ่งรู้แล้วพี่เป็น ว่าครูโบเป็นป้าแสดงว่าพี่ก็
เขียว
แต่คุณโบวิ่งออกมาจากนั้นนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่แสดงว่าพี่ก็ไม่ใช่ครูโบคนนั้นนะดิ โอ้ผมเสียดาย
คือว่าเราอ่ะ
สงสารเขียวอ่อนมากเขียวอ่อนตายอีกแล้ว
นึกว่าจะทวงศักดิ์ศรีคืนได้ซะแล้ว
ฉันเป็นคุณโบคนนั้นแหละ แต่ว่า
ไม่ไม่ใช่
เธอแค่ไม่รู้อายุฉันเฉยๆโอเคอ๋อโอเคเย่ดีใจจังเลยที่ฉันไม่ใช่โบของเธอเย่
ไม่ ไม่ใช่
<laughs>
เพราะว่าครูโบเขาจะสืบ
เออมันสื่ออะไรครับเนี่ย
เขาจะสืบเก่งกว่านี้ผมดูแล้วพี่ไม่น่าใช่
ได้ ใช่ใช่พี่ไม่ใช่หรอก
เป็นพญานาคบอก
ค่ะ
เสื้อเรื่องพญานาค
มาเฉือนี่
ทำไมคุณโบอยู่โผล่อยู่ในที่เกิดเหตุตลอดเลยนะ
เอฟที่ใต้เดี๋ยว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 ขอโทษนะเพราะว่าแลมโบ้ลอมโบอยู่กับเราตลอดเราเข้าใจแล้ว เราเลยอยู่ในที่เกิดเหตุตลอดเพราะแบบนี้นี่เองเว้ย ทุกคนคะคุณลอมโบปาด FT ชัวร์ค่ะเพราะว่าเขาเพิ่ง
เพราะว่าข้า เพราะว่าข้าได้พลังสุดยอดมาแล้วยังไง
อะไรอ่ะคุณพูดมาสิ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ข้าโหลดสกิปโปเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าลองโหวตข้าดูสิ
My God
ได้ฮะผมจะทำ
นี่คือพลัง
ตามที่คุณบอก
ถ้าเจ้าโหวตข้าเจ้าจะทำ quest ไม่ขึ้น เบื่อ
อะไร
เรารู้แหละว่าทำไมเจอศพตลอดเวลาเพราะมันอยู่กับเรานี่เองเป็นคนน่ากลัวโคตร
ใช่ ใช่ เพราะว่านี่คือพลังสุดยอดที่สุดเป็นเจ้าจงดีใจซะ
อะไรอ่ะ
ที่มีค่า
ข้างบนอะไรเขาเนี่ย
เกี่ยวเหรอ
เพราะมันคือพลังยอด
บ๊ายบาย
เผลอเจออะไรวะ
เบี้ยวอยู่เหรอ ยาเมเต
โอ้โหมากเลยนะ
ยาเมเตกุดาไซ มินา มินาซัง ไปไหนพี่ พี่ไหนอะ หายป่วยยัง เพลินใช่ไหมล่ะ ยังเลย พาไปหน่อย ดูสิป้าเจอตลอดเลย
โบเป็นคนปาดครับ
จากประวัติศาสตร์แล้วตานี้
ใช่
ป้า
แปลกๆมาก
เมื่อกี้เราเห็นสีฟ้าเดินไปกับสีแดงที่บาร์เบอร์ค่ะ
สีฟ้า
ศพนี้คุณโบเป็นคน
ฟ้า ฟ้าอ่อนค่ะ
อ๋อ
โอเค
อ๋อคุณไอซ์เหรอ
พูดผม
อ่อนเป็นไร
เออผมว่าเป็นพญานาคนะ
คุณโบทิ้งเลยก็ได้
พญานาคคืออะไรวะ
จะเชื่อเรื่องพญานาคบอ
เป็นพญานาคนะ อยู่ตามถ้ำน่ะ
ถ้าคุณเชื่อในเรื่องพยาน
ไม่จะตามคลองเหรอ
ต้องโหวตคุณโบ
เกมนี้คุณโบน่าสงสัยนะ
โหวตฉันเก่ง
โบน่าสงสัยสุดแล้วในเกมนี้นะ
เรื่องพยาน
เราสงสัยเราทุกเกมก็ได้เราก็ไม่ได้ว่าอะไร
ยาเม ยาเมเตกุดาไซ ได้โปรดเถอะนะ นี่แน่
เคลียร์ใจกับโบหน่อยแล้วนะว่าทำไมถึงสงสัยโบตลอดเวลา
ก็คุณโบชอบโผล่ที่มีศพนะ
บอกเลย
อ่ะ เออ
ได้
ลุงตู้เป็นอะไร
ผมเป็นอีแรงแต่ผมไม่ได้กินศพนะ
รอก่อนไหม เราเป็นนายอำเภอ
เอ๊ะ
และพี่สาว
ไอ้นี่มัน ทางข้ามไม่ได้
ไม่โดโดก็อีแลนแต่ลุงตู้บอกว่าลุงตู้เป็นอีแรงนะ
สีชมพูน่ะ ใช่ลงลูกคนนี้แรงอ่ะ
ลุงตู้ไม่ค่อยไม่โกหกอ่ะ
นายละมาตินน่ะ มาตินล่ะ
มาร์ตินเป็นไร
มาติน
ผมนัก
ถ้าไม่
โหล
ชันสูตรนะ
ซ้ำแล้วน่ะนายซ้ำเขาแล้วน่ะโหล อ๋อ งั้นก็มีแค่ชอบพี่กับคุณโบ เรื่องแล้วนะ
ชอบพี่นะ เอ้า <laughs>
บากะ
เย้ลุงตู้เก่งมากค่ะ
แล้วไง
อ่า
เย
คุณ
้
เนี่ยคือโคโบตัวจริง
โบผมไม่ได้บอกนะ เอาจริง
เนี่ยโคโบตัว
ฮะ
สารเตี้ยคือผมเป็นสารเตี้ยไงแล้วผมกำลังจะเดินไปปาดไงผมโดนคุณปาดก่อนอะ
จริง
คือแม
<laughs>
กูด่าไม่ทันอ่ะ
วเราจะบอกว่า
โบผมมีอะไรจะบอกคุณโบตะกี้ผมว่าจะไปอ่ะ คุณคือโบตัวจริงของผมแน่นอนเนี่ยดูทรง
เออแต่ว่าเราไปก่อนแล้วนะทุกคนบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวเล่นกันไว้
ขอบคุณมากที่
เจอกัน
ไปไหนอ่ะ
ผมเจอพี่แล้ว